คนเดียวนะ คนเดียวนะเดินไปก่อนนะ
มาทดสอบไม้กันสั่นนะครับ ไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ
ไป
อยู่นี่แหละ
อยู่ที่ อยู่ อ่ะ
ถอดรองเท้า
อยู่กับพ่อไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว สำรวจครับ สำรวจ นี่คือบ้านเรา หลังคาเป็นสังกะสีหมดแล้ว ดินอะไรนี่ไม่แห้งเลย โอ้ย เท่ากับบ่ใส่
ไม้เท้า ลอยเลย
รอย
ลอยมัน
รอยอะไรนี่
ลอยรถไถ
โอ้ รอยรถไถ รู้จักรถไถด้วย
ลากเขาไปละ
เจอหนีหนีพี่
ทุกนะ ว้าว
วันนี้เล่นอะไรกัน เล่นพากันเล่นอะไร หึ เล่นอะไรกัน เป็นตัวอะไร น้องเป็นตัวอะไร น้องเป็นตัวอะไร
มา
ม้า อ๋อ ม้า ม้า
มา มามาส่งเมือง
ม้าส่งเมือง เอาวิ่ง เป็ดอ้วน
ไทเกอร์ก็แค่ตาแก่คนหนึ่งนี่
อืม เป็ดอ้วนกับเป็ดจอย
บอบอบีริกุส
ไท ไทเกอร์ก็แค่ตาแก่คนหนึ่ง
บอบอบีริกุสบอบอบีริกุสบอบอบีริกุส
ไทเกอร์ก็แค่ตาแก่คนหนึ่ง
เนี่ยไปเหยียบ
อย่าไปหยับหยุด
เหยียบไปทั่ว เออ บอกหน่อยไม่รู้จักฟัง บอกหน่อยเรนเจอร์จะไปเหยียบ
วิ่งในทุ่งหญ้า
เจ้าคือตัวอะไรอ่ะ
ไทเกอร์ก็แค่ตาแก่คนหนึ่ง
เหรอ
ถือไม้เท้าขนาดนี้จะเป็นตัวอะไรได้ยังไง
น้องเป็นตัวอะไรอ่ะ ฮะ น้อง
ม้าสองเมือง
อ๋อเป็นม้าส่งเมือง
อยากได้แว่นขยายอ่ะ
ไปทำอะไรอ่ะ
สองนี่
โอ้ยก็เอาตาไปส่องก็ได้
ไม่อ่ะคืออยากเป็นนักสืบอ่ะ
นักสืบก็สืบไงเปิดแอร์ก็สืบทั้งวัน
คนละสืบแล้ว
นัก
คนละสืบ
เปิดแอร์ก็ อยู่ทั้งวัน ทำไมเป็นนักสืบได้ไง
คนละสืบแล้ว
วันนี้เราจะมาสำรวจอะไรครับ บอมบาบี้นิกุซินี
บอมบอมบี้ลิกุซินี่บอมบอมบี้ลิกุซินี่ กลัว แล้วก็กลัวไป
กลัวอะไร
ไทเกอร์เหมือนปู่ในเกมอัพเลยอ่ะ
เหรอ
ถ้ารู้สึกว่าถ้าเดินดูเหมือน
อืม น้องล่ะน้องเหมือนไหม มานี่มานี่อย่าไปใกล้แถวนั้น มานี่มานี่มาเล่นแถวนี้เร็ว อย่าโยนไม่เอามานี่ มานี่ไม่เล่นไม่เล่น น้องมานี่มาเห็นไหมน้องทำตาม
โยนโยนตรงนั้น
อย่าไปเล่นอย่าโยนอย่าโยนไม่เล่นแล้วเล่นอย่างอื่น
ความรู้สึกเหมือนภัยแล้งอ่ะคือตีแต่ละอันนี่มันก็แข็ง แข็งแห้งแล้ง
One two three go.
วิ่งกลับ สอง ไป
เสียงอะไรเหยียบไปเหยียบอะไรไปเหยียบเขียดมาเลย เหยียบเขียดแล้วเมื่อกี้
เอาชนะ
เอาชนะ
เราจะไม่เราชนะไม่ได้หรอก
สาม สองไป ไป ไป
โทรศัพท์